สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Track and Field Infinite กันนะครับผมสำหรับแมปนี้เนี่ยเป็นแมปที่น่าสนใจมากๆฮะแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนสักนิดนึงว่าเสียงก็ยังกลับมาได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังมีแบบติดคออยู่บ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่จะทำให้เต็มที่แล้วกันสำหรับแมปนี้นะครับก็เป็นแมปที่น่าสนใจมากๆฮะเป็นแมปแนวกีฬาเนาะซึ่งดูจากรูปแบบของแมปแล้วเนี่ยก็โอ้โอ้ขึ้นมาพอดีรอบหน้าก็น่าจะได้เล่นแล้วล่ะเป็นแมปวิ่งนั่นเองนะครับแมปนี้ซึ่งเดี๋ยวก็อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเริ่มแล้วแต่ผมต้องเตรียมตัวก่อนอาจจะอธิบายอะไรไม่ได้เยอะมากมายนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยังเหรออ๋อน่าจะยังไม่ถึงตาผมโอเคอธิบายต่อแบบนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นแมปแนววิ่งเนาะซึ่งวิ่งอะคือส่วนใหญ่แต่ว่าผมเห็นกระโดดด้วยข้างบนซึ่งกระโดดตรงไหนอะ อ่าตรงไหนอะกระโดดตรงนู้นเหรออ๋อจริงด้วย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 มีกระโดดตรงนี้ด้วยเนี่ยผมเพิ่งรู้ก็ถือว่าเจ๋งดีฮะนึกว่ามีแต่วิ่งนะเนี่ย <laughs> มีกระโดดด้วยแต่ก็ไปทีละคนเนาะเดี๋ยวก็น่าจะถึงตาผมสักตาแหละรอดูเนาะอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคกระโดดปุ๊บวิ่งปุ๊บ ผมทำเต็มที่แล้วครับทุกคนผมทำเต็มที่แล้วและเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยไอ้กระโดดเนี่ยอย่างที่เห็นทางด้านขวานี้นะครับอันนี้คือสกุลเงินภายในแมปนี้นะซึ่งผมก็เล่นมานิดนึงเงินมันก็เพิ่มอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าแมปนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแมปวิ่งเนาะโอ้โหมีคนผ่านแค่คนเดียวถามจริงให้ตายเถอะมันไม่มีรอบสอง <laughs> เออดูซิว่าแมปต่อไปไม่ใช่แมปต่อไปหมายถึงกีฬาต่อไปที่เราจะต้องเล่นอันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้คืออีเวนต์ต่อไปนะครับก็คือสี่ร้อยเมตรด้วยกันซึ่งตอนนี้มีคนวิ่งแข่งกันอยู่เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งว่าอันนี้เขาวิ่งกันกี่เมตรเนาะอ๋อวิ่งใกล้ๆฮะไม่ได้ไกลมากซึ่งก็ถือว่าโอเคครับเหมาะกับการนวดนิ้วดิ <laughs> แบบนี้จะต้องใช้นิ้วค่อนข้างถี่นิดนึงนะเพราะว่าต้องวิ่งเนาะตาเราแล้วตาเราแล้วมามามาเตรียมตัวเตรียมตัวเอ้ยเซตตูดแล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง ไป ที่หนึ่ง ที่หนึ่งใช่ไหมโอ้ยที่หนึ่งอยู่แล้วเข้าคนแรกแบบนี้คือมันมีหลายเซตนะครับก็คือมีคนเข้ามาเล่นกันหลายรอบเนาะเขาก็เลยแบ่งเป็น wave wave แบ่งเป็นเซตเอาผมก็อยู่เซตที่สองเดี๋ยวดูซิว่ามีเซตที่สามไหมไม่มีโอเคอุ้ยโอ้โห ผมที่สองครับทุกคนเจ็ดวินาทีอันดับหนึ่งวิ่งโคตรเร็วห่างกันแค่เสี้ยววินาทีเองครับต่อไปสี่ร้อยเมตรโอ้โหอันนี้อันนี้น่าจะหนักอันนี้น่าจะหนักอุ้ยมีที่กระโดดด้วยโอเค โอเคไม่เคยเล่นนะครับแบบที่กระโดดแบบนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะยากแค่ไหนของผมน่าจะเซตที่สองรอเลยดูเพื่อนดูเพื่อนกระโดดแล้วนี่นี่เอาเรื่องเอาเรื่องกระโดดเยอะจัดกระโดดเยอะจัดเหมือนคนที่ถอดเสื้อนี่จะวิ่งเร็วมากๆนะครับแบบเร็วมากอุ้ยอุ้ยเกือบติดเกือบติดนะอุ้ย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 เหมือนเหมือนเหมือนคนเหมือนคนนี้จะเร็วมากๆนะฮะเหมือนคนนี้จะเร็วมากๆนะฮะนำไปแล้วครับคนนี้นำไปแล้วฮะหัวโล้นๆนี้เลยนะครับ ถือว่ามาดีมากๆฮะเนื่องจากในเซตนี้มีอุปสรรคที่ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นกระโดดถ้าใครที่เล่นไม่เก่งมากเนี่ยอาจจะติดได้นั่นเองซึ่งแน่นอนฮะผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องติด แต่ว่าเรียบร้อยแล้วเซตนี้เดี๋ยวเรารอเข้าเซตต่อไปกันอ่ะมาแล้วมาแล้ววิธีการกระดกตูดตรงนี้ก็กด spacebar เนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องปล่อยก่อนที่มันจะเริ่มวิ่งหรือเปล่าไม่งั้นมันจะกระโดดแบบที่เห็นอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำถูกหรือเปล่าแต่ว่ากระโดดสวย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 ไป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 อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดได้นำแล้วนำแล้ววิ่งวิ่งวิ่งสวย สวย กำลังดีกำลังดีสี่ร้อยเมตรไกลจังสี่ร้อยเมตรทำไมมันไกลจัง ได้อยู่ได้อยู่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วกด sprint ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับพลังงานนี้น่าจะเหลือๆวิ่งได้แบบไกลมากๆไกลมากโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่หันไม่หันไม่หันเดี๋ยวเสียจังหวะเดี๋ยวเสียจังหวะนำแบบนำโด่งมากฮะตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นสองกระโดดอีกสองกระโดดกระโดดหนึ่งอีกกระโดดสุดท้าย กระโดดสุดท้ายนี้กระโดดสุดท้ายนี้ผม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  อ้า อ้า อืม <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห โอเคโอ้โหติดสุดท้ายเท่าไหร่เนี่ยที่สามห่างกับที่หนึ่งสองวินาทีด้วยกันโอ้โห แต่ก็ถือว่าดีครับ top top three ใช้ได้ใช้ได้อันต่อไปนี่สองร้อยเมตรใช่ไหมเมื่อกี้นี้มองไม่ทันน่าจะใช่อ่ะเตรียมนิ้วแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าใช้หนักมาก <laughs> เซตแรกวิ่งกันอยู่ฮะตอนนี้อุ้ยคนนู้นเกี่ยวไหมนะไม่น่าเกี่ยวใช่ไหมนี่ฮะนี่ฮะมาแล้วฮะอุ้ยคนนี้เร็วมากนะครับคนนี้เร็วมากๆคนหัวโล้นเนี่ยเร็วแบบทำไมเร็วจังอ่ะโคตรเร็วใช่ไหมนะ <laughs> โอเคสองร้อยเมตรก็ดีกว่าสี่ร้อยเมตรแล้วกันแถมไม่มีกระโดดด้วยถือว่าโอเคแต่ก็จะสู้กันด้วยที่นิ้วเลยนิ้วใครดีชนะไป <laughs> นิ้วใครดีชนะไปเอามา อ่ากินน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวนะฮะทุกคนกระดกตูดผมว่าต้องปล่อยก่อนที่มันจะกระโดดตึ๊บอีกแล้วไม่ทันไม่ทัน กระโดดอีกแล้วแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ไปไปอันนี้ผมกด คิว อี สลับกันเลยนะผมกดสลับกันเลยผมไม่แน่ใจว่ากดอันเดียวมันจะวิ่งเร็วเหมือนกับกดสองอันหรือเปล่าแต่ว่าผมขอกดสองอันก่อนขอกดสองอันก่อนเอ้ยด้านซ้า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 ยโอเค ได้อยู่น่าจะยี่สิบสองวิไหมยี่สิบสองวิกว่าๆเนี่ยแหละจำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่โอ้นู่นนู่นนู่นมีข้างบนบอกด้วยยี่สิบสามจุดโอ้โหยี่สิบสามวิให้ตายเถอะที่เท่าไหร่เนี่ยที่สองเหรอที่สามโอ้โหที่หนึ่งโคตรเร็วเลยแต่ห่างกันแค่วิกว่าๆต่อไปสี่คูณสี่ร้อยก็คือวิ่งผัดใช่ไหมน่าจะใช่นะโอ้โหเว็บต่อไปแปดร้อยให้ตายเถอะอุ้ยผมผัดแรกผมผัดแรกอุ้ยยังไม่ได้โอ้โหนิ้วนิ้วมือไม่ นิ้วมือไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรทำให้เต็มที่นะครับวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปผัดแรกต้องดีผัดแรกต้องดีผัดแรกดีผัดต่อไปก็จะไปได้แบบสบายๆจริงไหมครับทุกคนผัดแรกก็จะไปได้แบบสบายๆเราก็ต้องไปให้เต็มที่ทำให้เต็มที่นิ้วที่สองมือที่สองมามือที่สองเข้ามาช่วยแล้วมือที่สองเข้ามาช่วยแล้วมือขวามาแล้วมือขวามาแล้วเอ้ยไกลจังเนี่ยจังหวะเลี้ยวต้องใช้เมาส์จังหวะเลี้ยวต้องใช้เมาส์จังหวะเลี้ยวต้องใช้เมาส์ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยผัดสองผัดสองอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไปไปมือที่สองมือที่สองมาแล้วมือที่สองมาแล้วมือขวามาแล้วมือขวามาแล้วไปเลยไปไป <laughs> ผมใช้สองมืออยู่นะครับผมใช้สองมืออยู่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยเพื่อนเอาไปดิเออโอ้โห โอ้โหเพื่อนโอ้แล้วกว่าจะออกตัว <laughs> โอ้โหเพื่อนไปหลบอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงขอบขอบแล้วเหมือนไม้มันจะไม่ขึ้นด้วยนะครับเมื่อกี้นี้คือไม้มันไม่ขึ้นที่เพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนไปหลบขอบขอบผมก็นึกว่าคนข้างนอกไม่ใช่นะครับเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ามันมีคำนวณไอ้นี่ให้ด้วยนะครับคำนวณว่าผัดที่หนึ่งวิ่งไปได้กี่วิเนาะผมดูแค่ตรงนั้นก็พอ <laughs> อ๋อเรียบร้อยนะครับรอโคตรนานเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> คือไม่รู้คำนวณนานจัดนี่เอ๊ะที่หนึ่งอ่ะเนี่ยเรา จริงอ่ะเนี่ยทำเป็นเล่น <laughs> เร็วจัดอะไรเนี่ยกิจกรรมระยะไกลอู้พันหกร้อยเมตรเข้าเข้าเอาเอาไม่ทันว่าจะลองวิ่งแบบพันหกร้อยเมตรดูสักหน่อยนะน่าจะโอ้อะไรเนี่ยกี่คนเนี่ยไปแล้วไปแล้วกี่คนไม่รู้ไปแล้วเราจะวิ่งแบบเส้นทางเส้นทางที่สั้นที่สุดตรงนี้สั้นที่สุดตรงนี้ไปไปอุ้ยรอบนี้วิ่งเยอะรอบนี้วิ่งเยอะจัดรอบนี้วิ่งเยอะจัดที่สี่นะที่สี่ไหมตรงนี้ที่สี่แหละตรงนี้ที่สี่แหละทางตรงทางตรงนิ้วขวามาช่วยนิ้วขวามาช่วยที่สามที่สามขอแซงที่สามขอแซงขอร้องโอเคสวยข้างหน้าวิ่งเร็วจัดข้างหน้าข้างหน้าวิ่งด้วยอะไรเนี่ยอยากรู้จริงๆทำไมวิ่งเร็วกันจังทำไมทำไมวิ่งเร็วกันจังไม่อย่าอย่าขอที่สามขอที่สามโอ้สองนิ้วไม่ไหวสองนิ้วไม่ไหวนิ้วอีกนิ้วขวามาช่วยนิ้วขวามาช่วยโอเคโอเคอันนี้แปดร้อยเมตรนะครับอันนี้แปดร้อยเมตรประมาณวิ่งวิ่งสนามสองรอบใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละใช่แหละวิ่งสนามสองรอบวิ่งวิ่งบนสนามสองรอบอุ้ยมีพลังงานลืมไปวิ่งวิ่งไกลจัดมีเหนื่อยมีเหนื่อยไปปวดนิ้วแล้วปวดนิ้วแล้วปวดนิ้วปวดนิ้วปวดนิ้วหยุดทำไมเนี่ยโอ้โหชีวิตโอ้ หมดพลังหมดพลังแป๊บหนึ่งค่อยวิ่งแล้วกันทำไงให้พลังมันมีเยอะเนี่ยโอ้โหวิ่งมาตั้ง <laughs> เพื่อนไปหมดแล้ว <coughs> เออ โอ้โหทุกคนพลังหมดอะโอ้โห อันนี้พันหกร้อยเมตรเลยนะครับให้ตายเถอะผมไม่รู้ว่าจะต้องวิ่งยังไงอะเดี๋ยวนี้เอาเป็นว่าถ้าเมื่อกี้นี้แปดร้อยแสดงว่าอันนี้น่าจะต้องวิ่งวนสี่รอบ ให้ตายเถอะวนสี่รอบอ่ะไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนผมจะลองสปินโดยการกดแค่ปุ่มเดียวดูนะไม่ Q ก็ E นั่นแหละกดอะไรไปก่อนก็ได้ผมไม่แน่ใจไงว่ากดสองอันแล้วมันจะทำให้วิ่งเร็วมากๆจนพลังงานมันหมดเร็วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ทริคอะไรแบบเทพๆขนาดนั้นเอาเป็นว่าไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าต้องวิ่งวนตั้งสี่รอบเลยเฮ้ยเอาจริงๆนะเนี่ยกดอันเดียวคือกดปุ่มเดียวมันเหมือนจะใช้พลังงานน้อยกว่าแบบมากๆเลยนะถือว่าโอเคเดี๋ยวจังหวะใกล้เข้าเส้นชัยเนี่ยเดี๋ยวค่อยกดสองปุ่มพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องเปลืองพลังงานเนาะในช่วงแรกโอเคโอเคเริ่มรู้ทริคแล้วเสียงตอนนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับคือเสียงก็หมดเหมือนกัน <laughs> เสียงหมดเหมือนกันคือตอนนี้รอบที่สามแล้วนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มวิ่งแบบเร็วๆตอนไหนดีจังหวะนี้พอไหมพลังงานไม่พอไม่รู้แหละผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งแล้ว <laughs> ผมวิ่งแล้วเอาให้ได้เอาแบบสักตำแหน่งก็ได้อะเหมือนข้างหน้านู้นจะมีประมาณ สี่ห้า คนผมเอาสักอันดับก่อนนำคนนี้ให้ได้ก่อนโอเคคนนี้เสร็จเรียบร้อยหนึ่งคนไป ไป ไป น่าจะที่ห้ามั้งใช่ไหม ใช่เพราะว่าผมเข้าคนที่ห้าน่าจะใช่น่าจะใช่ดูดูคะแนนแป๊บหนึ่งจริงด้วยที่ห้าผมเผลอไปโดนเอ้ยไม่ใช่ผมไปเดินช่วงแรกไงโอเคว้ามาที่นี่แล้วเดี๋ยวดูคะแนนสรุปกันสักนิดหนึ่งว่าวิ่งกันไปแบบไหนบ้างผมที่ห้าจริงด้วยห่างจากที่หนึ่งประมาณสิบเอ็ดวินาทีด้วยกันโอ้โหถือว่านานนะนานใช้ได้เลยโอเคครับทุกคนรอบนี้ก็คือวิ่งผ่านนั่นเองแต่ว่าคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมีแมปอะไรที่น่าสนใจมาอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกแน่นอนแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปพักเสียงแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ไหวแล้วสวัสดีครับผม